2,000 กว่าบาทนะครับ จากเว็บไซต์แล้วก็ลิงก์ใต้ description แล้วก็pin comment นะครับ ส่วนเรื่องราคาเป๊ะๆเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาพิมพ์เป็นตัวเลขให้อีกที เข้าไปอ่านกันตรงนั้นได้เลยนะครับ นี่คือ Olight I5R EOS ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Ice Flower Periwinkle นะครับ ก็จะเป็น Limited Edition สีฟ้าฟ้าม่วงๆ ที่มีลายแบบนี้สวยดีนะครับ แล้วผมสั่งซื้อในช่วงโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกาหรือธันวาปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่เพิ่งมีโอกาสมาได้รีวิวนะครับ นี่ก็เป็นไฟฉาย Everyday Carry อีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเลย ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าผมชอบ UI มันง่ายดี เริ่มที่ low แล้วไปที่ high นะครับ ไม่มี mem เป็น low reset ไม่มี strobe ข้อด้อยแล้วก็สิ่งอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบก็คือมัน lock out ไม่ได้นะคลายฝาแล้วไฟฉายก็ยังคงติดอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวหนังสือเล็กๆนะครับ บอกว่า พระรูปภาพนี้สำหรับยืนยันเท่านั้นนะครับ สีแต่ละอันของไฟฉายจะมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันซะทีเดียวแล้วแต่การผลิตนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ปกติเนี่ย I5R EOS เนี่ยราคาเขาอยู่ที่ประมาณ พันกลางๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ราคาสูงกว่ารุ่นธรรมดาเยอะหนึ่งก็คือมันเป็น limited edition นะครับเนี่ยจะบอกว่าเป็น Ti Snow Ice Flower Periwinkle นะครับ ก็คือจะเป็น ไทเทเนียมอลลอยนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นโลหะอื่น ถ้าเป็น brass สแตนเลสหรือว่าเป็น copper เนี่ยก็จะราคาแพงกว่ารุ่นที่เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ กล่องเขาก็จะมาเป็นกล่องกระดาษแข็งแบบนี้ในขณะที่รุ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นกระดาษอ่อนๆธรรมดานะครับ ส่วนด้านในก็จะมีคำแนะนำในการใช้งานก็คือถอดแบตเตอรี่ออกก่อนทำการชาร์จนะครับ ขณะชาร์จอยู่เป็นสีแดงเต็มแล้วเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปแล้วก็ใช้งานนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่นพิเศษที่ออกแบบมาให้ใช้กับไฟฉายรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ไฟฉายรุ่นนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ alkaline ปกติที่เป็น 1.5 โวลต์ใช้แล้วทิ้งนะครับ ชาร์จไม่ได้ได้ด้วยนะ แล้วก็ใช้ nickel metal hydride 1.2 โวลต์ rechargeable ได้ด้วยนะครับ ในกล่องจะมีคู่มือแนะนำการใช้งานมา แล้วก็จะบอกชัดเจนว่าตัวนี้เป็น Ice Flower Periwinkle Limited Edition ซึ่งเป็นไทเทเนียมอลลอยนะครับ แล้วมันก็จะมีการทำสีมาเป็นแบบ ม่วงอมฟ้าฟ้านะครับ แล้วก็มีลายแบบนี้ซึ่งสวยมากเลย แล้วจริงๆ ผมอยากจะมีมากกว่านี้อีกนะอยากจะซื้อมาหลายตัว แต่ว่าในเว็บไซต์เขาจำกัดให้ซื้อได้คนละไม่เยอะ แล้วก็อยากให้คนอื่นได้ซื้อไปด้วยนะครับ ผมก็เลยซื้อมาแค่ตัวเดียว นะครับ ราคามันสูงด้วยแหละเนาะ ในนี้ก็จะมีถาดโฟมกันกระแทกนะครับ ตัวไฟฉาย แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ติดตั้งมาข้างในสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีสาย USB cable ซึ่งเป็น USB Type C นะครับ USB C ใครที่มีสายชาร์จโทรศัพท์ Android หรือ power bank ที่เป็น Type C ก็สามารถจะเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ 5 โวลต์ 1A ขึ้นไปนะครับ 1A 1.5 2A ได้เลย ส่วนตัวไฟฉายก็จะมาแบบนี้นะครับ ลองเอาออกมาแล้วก็ถือดูรู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวนี้มันหนักกว่ารุ่นที่เป็นอลูมิเนียมเยอะเพราะว่าไทเทเนียมอลลอยเนี่ยเป็นโลหะที่มีความแน่นของมวลนะครับมากกว่าอลูมิเนียมแล้วก็น้ำหนักไทเทเนียมเนี่ยยังเบากว่าที่เป็นทองเหลืองทองแดงหรือว่าสเตนเลสด้วยซ้ำนะครับ ลายที่เห็นบนผิวนี้ก็จะเป็นลายที่เขาทำ PVD หรือว่าใช้กรรมวิธีเป็นเหมือนเป็นกรดหรือเป็นอะไรบางอย่างนะครับทำให้เกิดริ้วรอยหรือว่าลวดลายขึ้นบนผิว ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะมี optical lens นะครับซึ่งเป็น optical lens ที่ใช้กระจายแล้วก็รวมแสงมี LED ข้างในน่าจะเป็น Osram หรือว่าเป็นอะไรนะครับนิเชียหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ไม่มีข้อมูลในเว็บไซต์นะแต่ว่าเป็น ขนาดประมาณนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตมากแล้วก็ตัว reflector ข้างในจริงๆถูกเปลี่ยนมาเป็น optical lens แทนนะครับซึ่งจะทำให้หัวไฟฉายนะครับมีความยาวลดลงเยอะนะครับลดลงถึง 3-4 เท่าเลยนะครับ ประมาณ 70-80% เลยจากความยาวเดิมเราจะให้แสงที่มีลักษณะใกล้เคียงกับใช้ reflector หรือโคมสะท้อน ส่วนตัว marking ด้านข้างนี้ก็จะมี marking Olight นะครับอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะครับก็คือ I5R EOS แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ 3047 นะครับไม่แน่ใจว่าผลิตออกมาทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับทั่วโลกแต่ว่าผลิตครั้งเดียวแล้วไม่ผลิตซ้ำแล้ว ส่วนผิวเองก็เป็นส่วนที่ดึงดูดมากนะครับในไฟฉายตัวนี้ก็คือ ผิวมันจะเป็นเหมือนเป็นสะเก็ดสะเก็ดสะเก็ดนะครับม่วงม่วงชมพูชมพูเหลื่อมเหลื่อม สวยมากเลยนะครับแล้วผิวเองลองลูบดูก็จะรู้สึกลื่นๆนะครับมันๆแต่จะมีความไม่สะท้อนแสงนะความด้านๆอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ลายเซาะร่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับงานเนียนมากๆเลย ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิป stainless steel ทำ PVD สีดำนะครับเป็นคลิปแบบที่สามารถจะพก bezel down หรือว่า bezel up แบบนี้ได้นะครับนอกจากนี้บริเวณท้ายตรงนี้ที่เป็นคลิปนะครับมันจะมีเป็นสันขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวคลิปไปขูดโดนตัว body จนเป็นรอยนะครับแล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบที่มีสวิตช์ยางสูงขึ้นมาทำให้กดใช้งานง่ายนะครับแต่ไม่สามารถวาง tail stand ได้ anti rolling รุ่นนี้ทำได้เพราะมีคลิปนะครับ คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันแล้วก็ไปดูแสงเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู UI นะครับผม เปิดมาข้างในจะมี contact spring กับทองแดงแล้วก็ O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นละอองส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาในรุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาดความจุ 1,420 มิลลิแอมป์ชั่วโมง 2.4 โวลต์นะครับเป็น USB Type C ชาร์จที่หัวเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นไซส์ 14500 รุ่นพิเศษนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่สามารถเอาไปใช้งานกับไฟฉายหรืออุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับต้องใช้กับเจ้าตัวนี้อย่างเดียวแต่ว่าเจ้าตัวนี้สามารถจะใส่แบตเตอรี่ที่ให้มาแถมมาเนี่ยได้ด้วยแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ Nickel Metal Hydride Recharge 1.2 โวลต์หรือ Alkaline 1.5 โวลต์ที่ใช้แล้วทิ้งได้ด้วยนะครับซึ่งก็สะดวกดี เราไปดูแสงกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ เดี๋ยวมาลองแสงไฟฉาย Olight I5R EOS สี Periwinkle นะครับ Camo หรือว่าเป็นสีม่วงๆนะครับ อันนี้เป็น Low 15 Lumen นะครับ ผม admit อยู่ที่โรงพยาบาลนะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องพักนะครับ ก็สังเกตดูว่าก็จะเห็นตู้เย็นประตูตรงนั้นนะครับ ถังขยะ เก้าอี้พร้อมกับ ขวดน้ำอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือ level low กระติกน้ำร้อนตรงนั้นนะครับ ทีวีอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ผมนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะ test แสงให้ดูยังไง ก็เอาเป็นว่าดูใน ห้องอย่างนี้กัน ห้องที่มืดสนิทนะ ด้านนี้เป็นม่านนะครับ ก็จะเห็นว่ามืดจริงๆอะนะ ข้างนอก เห็นแสงที่ถนน แสงตึกข้างนอกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ลองเปิด low ดู ครับ ลอง high ดูบ้าง นี่คือ 350 ลูเมนนะครับ น่าจะพอเนาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ สว่างขนาดนี้เลย 15 350นะครับ เห็นไหม Low High Low High ไปดูรีวิวกันเลยครับ คราวนี้เราลองมาดู UI กันนะครับ ไฟฉายตัวนี้แม้ว่าคลายฝาท้ายนะครับ ก็ยังกดติดนะ เพราะว่า contact มันแตะกัน แล้วตัวนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ มันก็แตะติด แตะติดปุ๊บเลย มันก็เป็นเรื่องปกตินะ สแตนเลส อลูมิเนียม copper brass หรือว่า ตัวบรอนซ์อะไร มันจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าไทเทเนียมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ UI การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็คือแตะติดปล่อยดับนะครับ ที่ระดับ low ก่อนเสมอนะครับ แต่ถ้าแตะแล้วรีบปล่อยแล้วกดแตะอีกทีนึงมันก็จะติดที่ max นะครับ ซึ่งแสงก็จะเหลืองๆ แล้วการเปลี่ยนแสงก็คือจะเปลี่ยนทันทีนะครับ ไม่เหมือน i5T นะครับ ที่ค่อยๆ bloom ขึ้น คือมันจะเบาก่อน แล้วก็พอปล่อยแล้วกดมันจะค่อยๆวืบขึ้นเป็นแรงนะครับ เบาแรงเบาแรง มี 2 โหมดแค่นี้แล้วก็เป็น low reset ต้องการจะเปิดค้างแค่คลิกลงไปแสงก็จะติดขึ้นมาที่ระดับ low เสมอนะครับ ปล่อยแล้วรีบกดก็จะเป็น high ซึ่ง ระดับความสว่าง run time นะครับ ถ้าฟังไม่ทันผมจะให้ไว้ใน description และ pin comment ด้วยนะครับ ระดับแสง low อยู่ที่ 15 lumens run time 37 ชั่วโมงนะครับ เมื่อแบตเตอรี่เต็ม ทดสอบกับแบตเตอรี่ที่เขาให้มานี่แหละ ส่วน high นะครับ 350 lumen อยู่ที่ 10 นาที แล้วจะ drop ลงเหลือประมาณ 43%ซึ่งก็น่าจะประมาณสัก ประมาณสัก100ลูเมน70ลูเมนอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ได้อีก 170 นาทีนะครับ แล้วก็สเปคของเจ้าตัวนี้คือแสงไปไกลสุดอยู่ที่ 64 เมตร เป็นไฟฉายใช้งานระยะใกล้กลางนะครับ ไม่ไกลมาก เพราะว่าเป็น Every day carry น้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ ตัวไม่ยาวมาก ค่า Candela อยู่ที่ 1038 CD นะครับ แล้วก็การป้องกันน้ำและฝุ่นละอองอยู่ที่ IPX8 นะครับ 8 นะ IPX8 สูงสุดของการกันน้ำนะครับ Impact ที่ 1.5 เมตร ส่วนมิติความยาวอยู่ที่ 95.4 นะครับมิลลิเมตร ก็คือประมาณเกือบ 10 เซนนะ 95 ก็ 9.5 เซนนะครับ โดยประมาณ หรือถ้าเป็นนิ้วก็คือ 3.76 นิ้วนะครับ ไม่ถึง 4 นิ้ว น้ำหนัก 71 กรัมนะครับ หรือว่า 2.50 ออนซ์นะครับ รวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้หนักมากมายอะไรนะครับ เป็นไฟฉายขนาดเล็กที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม แล้วผมยังยกให้เป็น best of AA battery หรือว่าเป็น 14500 battery flashlight ที่ผมชื่นชอบทั้งแสง ทั้ง UI อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีstrobe ไม่มีอะไรให้วุ่นวายนะครับ ให้งงหรือว่าให้วุ่นวาย น่าสนใจมาก ๆ นะครับ แล้วก็สวยมากด้วยนะครับ นี่คือ Olight I5R EOS Periwinkle นะครับ Flower นะครับ Ice Flower Periwinkle ม่วงสวยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.